แบตคือบ่มีเปิดฟังเลย
ยังฮื้อซื้อยังฮื้อแบบนี้
นี่คือแสงเพชรศิษย์ครูดามครับ จอม
แม่บ้า
แพ้นก วันนี้เขาจะเจอกับใครไม่รู้ ถ้าเขาได้ตีวันนี้ผมมือเขานอนครับ ยกหนึ่งยกสอง เขาเป็นดาราดังของค่ายนะครับ นะครับ เขามีหนุมาน เขาสักหนุมานนะครับ
อารมณ์เก็บเอออารมณ์
อารมณ์เขาครับดูเขาของขึ้นแล้ว เขาของขึ้นแล้วนี่เลยครับ
ว้ายว้าย
ปาดคอ
เอาของขึ้นเลยครับ
เขาจะเอารถ
นี่ครับมันหนีครับ
เขาจะยกล้อครับเขาจะยกล้อ รถเขาเสียงแรง
รถแรงครับรถเขาแรง
คนแรง ดูรถเขาแรง ดูครับ
รถเขาแรงครับเขาแต่งมา
เขาก็เลยอยากโชว์
วันนี้เขาเขาจะเอารถมาโชว์ครับในงานมอเตอร์โชว์ แดนตะวัน แม่ตายพ่อติดคุก ครับนี่เราจะเป็นมอเตอร์โชว์เราตอนนี้
เอาครับติดตามกันต่อ นักมวยแต่งรถ ตายตายโว้ เออ
เออเย็บไป เย็บแล้วก็ทีแท้วันนี้แพ้
นี่ก็คือธนูทองศิษย์ครูดาม
แพ้ แพ้อย่างเดียว
เขาเป็นนักมวยที่น่ากลัวมาก
ไม่แจ้งไปอีกบ่
ชนะมาแล้ว
ซ้อมมันหมูอยู่มันหมา
เดี๋ยวจือ
อ๋อ กินมันหมูอยู่มันหมาซ้อมมวยจากกายภาพบำบัดก็คติของเขาเรื่องอะ
คนคนนั้นคือ
เสื้อเหล็ก หน้าตา
บักอันนี้กันโอ้ยเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ
หน้าตาเขาหล่อเหลามาก
บัดเดเนาะ
ตอนนี้เขายังโสดครับยังซิงนี่มาคบเขาได้
อ่ามีสิ่งไม่เปิด
ไม่ซิงไม่เปิดครับ
ไม่ใช่ไม่เปิด
ไปไปดูคนนี้มาครับ ผู้สาวผู้สาว
สาวไส้กรอก
ผู้สาวของเขาคือไส้กรอกครับว่าที่ว่าที่ภรรยา
ใช่
เปิดตีนแม่งเนี่ย
ของ แสงเพชรนะครับอยู่ที่
หมาไม่แดก
มสามทับสองเรียนศรีวิไลวิทยา
บอกเลขที่ทำป้อม
ทรงผมอย่างกับม้าใต้ดิน
แม่งเอ้ย แม่งก่อนร้อย
เอาละครับเขาของขึ้นแล้วโอ้สักเสือ
โอ้
แล้ว
ขึ้นแล้วครับเขาขึ้นแล้ว
เขาเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้ว ดูไปครับผมกำลังทำการผูกคอเขาอยู่ ครับเขาจะเอามีดมาแทงผมแล้ว ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้ ขณะนี้เขากำลังจะทอด
ถอดพ่อกูที่การเขา
หน้าตาเขารอไหมครับหรือว่า วาขี้กัน
ไปกี่เดือนนะครับ
ต้องใส่ที่เหลือ
รอยมันไรอ่าเอ้ย
นี่เนี่ยขดแม่เลย
ยังไง
ช่วงล่างเอาดีไหมวันนี้เราจะไปตีมวยขายช่วงล่างครับ วันนี้ได้เปรียบเสียเปรียบยังไง
ก็มา
เอาละของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วดีแล้วเนี่ยอะไร
ไอ้ไอ้ โอ้ยครับครับมันดูกันหน่อยเขาวิ่งหนีผมโอ้
เอาไปแล้วครับ เสือแดงครับเขาไปจับ เขาไปสักยันมากับอาจารย์หมากันแมว
เอานั่ง
ดูพฤติกรรมของเขาครับเขาเป็นเด็กที่ เขาเป็นเด็กที่เกเรมาก ขนาดหมาเขายังไม่เว้นครับ
เอาหมดครับ
เอาหมด
มาตาบอดมันยังเอาเลยครับ
สิ่งที่เขาทำงาน
เอาครับชน
สิ่งที่เขาทำงานก็คือ
เขาขึ้นอีกแล้วหมูขึ้น มีแต่คนฟองขึ้นเลย
ไม่ชอบเลย
โอ้ยสอบมีแบกยังมีเดี๋ยว
เดี๋ยว
ให้บอก ตามติดชีวิตผู้รักฟุตบอลครับเขาเป็น
ก็ลงงานมาครับ
หญิงที่ เขาเป็นหญิงที่
ที่อะไรที่
จิตใจอ่อนแอน
ชีวิตนักมวยครับครับพฤติกรรมของเขา ชอบ
ชอบแดกมาแห้งดีใจนะครับ
เขาชอบแดกมาม่านะครับ มาม่าแห้งครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ไปเซเว่นเลยนะ
ไอเซเว่นมันมีรถ
เอารถเที่ยวจอดไหนก็ได้
รถจอยมาได้มันยกล้อ
นั่นเอาอีกล่ะพรุ่งนี้เห็นยังมันอีก
มันแรง
มันนำดีเกิน
กู
ผมมีรถ เอ้าไม่เดี๋ยวรถมาเนาะเนาะ
กูมวนเลย
โอ้โหโอ้โห
อย่ากวน นี่แหละ
ว่าพฤติกรรมเขาเขา
เดี๋ยว ไปดู
ใส่ใส่จริง
ไปดูกันต่อครับไปดูกันต่อ
เพื่อนเพื่อนยังมาสีออกแบบ
เรารีแดกเรารี แวรี่เดย์ วันนี้วันนี้ตั้งแรกทั้งปีเที่ยวก็ได้ปี
กูแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เขาไปอะไรไม่มือคนเดียวครับเขาจะไปทำอะไรเขาไปเห็นแล้ววะ ใส่ ไม่เห็นแต่เสือ
ก็กลัวแล้วอย่า
ฮะ อูถ่ายไม่ติดเลยครับเขาเขาเข้ามุมมืดเขาถ่ายไม่ติด ถ่ายไม่ติด
ไอ้ไม่จริงครับสงสัยเขาจะผูกคอเขาแล้ว